แนะนำโปรแกรมหุ้น AI ของเราเพื่อ short หรือขายหุ้น ก่อนเข้าตลาดหุ้นปิดวันนี้ แนะนำโปรแกรมหุ้น AI ของเราเพื่อซื้อหุ้น ก่อนตลาดหุ้นปิดวันนี้ ยินดีที่ได้รู้จัก ฉันชื่อฮันมายุงวุก ผู้ดูแล BuyShortNow com L จากประสบการณ์อันยาวนานในการพัฒนาไอทีที่บริษัทชั้นนำในเกาหลี ยุโรปและสหรัฐอเมริกา เรายินดีที่จะนำเสนอการพัฒนาของโปรแกรมทำนายการเคลื่อนไหวของราคาหุ้น ผ่านการทำงานหนักและความพยายามของพนักงานพัฒนา AI เป็นเวลา 3 ปี การทดสอบมากมายและการวิเคราะห์ผลลัพธ์ ฉันได้รับความมั่นใจในผลลัพธ์ของโปรแกรม ดังนั้นเราจึงตัดสินใจที่จะให้การคาดการณ์หุ้นรายวันของโปรแกรมหุ้น AI ของเราแก่ผู้คนจำนวนมาก เรามั่นใจว่าเมื่อเวลาผ่านไปคุณจะได้รับความมั่นใจมากขึ้นในผลลัพธ์ของหุ้นของเรา โปรแกรมทำนาย เมื่อสมองของมนุษย์ตัดสินว่าราคาหุ้นจะขึ้นหรือลงในวันพรุ่งนี้ เป็นการยากที่จะวิเคราะห์กรณีจำนวนมากในเวลาที่จำกัด อย่างไรก็ตามโปรแกรมหุ้น AI ที่ใช้ซูเปอร์คอมพิวเตอร์จะวิเคราะห์คดีหลายพันรายการอย่างรวดเร็ว เวลาที่จะกำหนดไม่ว่าพรุ่งนี้หุ้นจะขึ้นหรือลง แต่เป็นไปไม่ได้ที่จะทำนายหุ้นอย่างแม่นยำเสมอแม้ว่าจะใช้โปรแกรมหุ้น AI ก็ตาม อย่างไรก็ตามหลังจากนั้นไม่กี่เดือน หากคุณลงทุนตามที่โปรแกรม AI คาดการไว้ มันจะถูกเปิดเผยว่าคุณจะทำกำไรได้เท่าไหร่ และศรัทธาของคุณในโปรแกรมหุ้น AI จะสร้างขึ้น เราเลือกบริษัทไม่กี่แห่งในประเทศของคุณเพื่อแจ้งข่าวหุ้นล่าสุดและเลือกว่าจะให้หรือไม่ ซื้อหรือย่อหุ้นของพวกเขาก่อนตลาดหุ้นปิดทุกวัน short เป็นทางเลือกการลงทุนทำกำไรเมื่อราคาหุ้นตกต่ำ ไม่มีตัวเลือกสั้นในบางประเทศในเอเชีย ในกรณีนี้คุณสามารถขายแทนการสั้นได้ อย่างไรก็ตามการออกอากาศนี้เป็นเพียงคำแนะนำจากโปรแกรมหุ้น AI เพื่อใช้ประกอบการตัดสินใจในการลงทุนเท่านั้น โปรดทราบว่านักลงทุนรายย่อยมีหน้าที่รับผิดชอบในการตัดสินใจและผลการลงทุน บริการการแพทย์กรุงเทพดุสิต หุ้นของ Bangkok Dusit Medical Services เพิ่มขึ้นเล็กน้อยในวันจันทร์หลังจากที่บริษัทรายงานผลประกอบการรายไตรมาสที่แข็งแกร่ง บริษัทมีกำไรสุทธิประจำไตรมาส 6.2 พันล้านบาท เพิ่มขึ้น 12% จากช่วงเดียวกันของปีที่แล้ว รายรับเพิ่มขึ้น 12% เป็น 12.7 พันล้านบาท บริษัทถือว่าผลลัพธ์ที่แข็งแกร่งมาจากจำนวนผู้ป่วยที่เพิ่มขึ้นและค่ารักษาพยาบาลที่สูงขึ้น กรุงเทพดุสิตเวชการคือผู้ให้บริการโรงพยาบาลเอกชนรายใหญ่ที่สุดในประเทศไทย โปรดทราบว่านักลงทุนรายย่อยมีหน้าที่รับผิดชอบในการตัดสินใจและผลการลงทุน short หรือขายหุ้นต่อไปนี้ก่อนปิดตลาดหุ้นวันนี้ short หรือขายหุ้นต่อไปนี้ก่อนปิดตลาดหุ้นวันนี้ short หรือขายหุ้นต่อไปนี้ก่อนปิดตลาดหุ้นวันนี้ บางคนต้องการให้แน่ใจว่าวิดีโอ YouTube ของเราอัปโหลดก่อนที่ตลาดหุ้นจะปิดในวันนี้ ดังนั้นเราจึงแสดงภาพหน้าจอปัจจุบันของเว็บไซต์ Yahoo ให้คุณดู เราจะคำนวณกำไรหลังจากพิจารณาราคาบนหน้าจอว่าเป็นราคาขายหรือราคา short ของคุณ เราจะจัดทำรายงานผลกำไรทุกๆเดือนโดยสมมุติว่าคุณลงทุนตามการคาดการณ์ AI ของเราทุกวัน บริษัท เซ็นทรัล รีเทล คอร์ปอเรชั่น หุ้นบริษัท เซ็นทรัล รีเทล คอร์ปอเรชั่น เพิ่มขึ้นเล็กน้อยในวันจันทร์หลังจากที่บริษัทรายงานผลประกอบการรายไตรมาสที่แข็งแกร่ง บริษัทมีกำไรสุทธิสำหรับไตรมาสนี้อยู่ที่ 4.8 พันล้านบาท เพิ่มขึ้น 11% จากช่วงเดียวกันของปีที่แล้ว รายรับเพิ่มขึ้น 11% เป็น 67.7 พันล้านบาท บริษัทถือว่าผลลัพธ์ที่แข็งแกร่งมาจากยอดขายที่เพิ่มขึ้นในห้างสรรพสินค้า ซูเปอร์มาร์เก็ต และแพลตฟอร์มออนไลน์ บริษัท เซ็นทรัล รีเทล คอร์ปอเรชั่น เป็นผู้ค้าปลีกรายใหญ่ที่สุดในประเทศไทย โปรดทราบว่านักลงทุนรายย่อยมีหน้าที่รับผิดชอบในการตัดสินใจและผลการลงทุน ซื้อหุ้นต่อไปนี้ทันทีก่อนตลาดหุ้นปิดวันนี้ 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 บางคนต้องการให้แน่ใจว่าวิดีโอ YouTube ของเราอัปโหลดก่อนที่ตลาดหุ้นจะปิดในวันนี้ ดังนั้นเราจึงแสดงภาพหน้าจอปัจจุบันของเว็บไซต์ Yahoo ให้คุณดู เราจะคำนวณกำไรหลังจากพิจารณาราคาบนหน้าจอเป็นราคาซื้อของคุณ ทุกๆเดือนเราจะจัดทำรายงานผลกำไรโดยสมมุติว่าคุณลงทุนตามการคาดการณ์ AI ของเราทุกวัน Asset World Corp หุ้นของ Asset World Corp เพิ่มขึ้นเล็กน้อยในวันจันทร์หลังจากที่บริษัทรายงานผลประกอบการรายไตรมาสที่แข็งแกร่ง บริษัทมีกำไรสุทธิประจำไตรมาส 1.2 พันล้านบาท เพิ่มขึ้น 10% จากช่วงเดียวกันของปีที่แล้ว รายรับเพิ่มขึ้น 10% เป็น 6.7 พันล้านบาท บริษัทถือว่าผลลัพธ์ที่แข็งแกร่งมาจากอัตราการเข้าพักที่โรงแรมและห้างสรรพสินค้าที่เพิ่มขึ้น Asset World Corp เป็นกลุ่มโรงแรมและร้านค้าปลีกที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย โปรดทราบว่านักลงทุนรายย่อยมีหน้าที่รับผิดชอบในการตัดสินใจและผลการลงทุน ซื้อหุ้นต่อไปนี้ทันทีก่อนตลาดหุ้นปิดวันนี้ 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 บางคนต้องการให้แน่ใจว่าวิดีโอ YouTube ของเราอัปโหลดก่อนที่ตลาดหุ้นจะปิดในวันนี้ ดังนั้นเราจึงแสดงภาพหน้าจอปัจจุบันของเว็บไซต์ Yahoo ให้คุณดู เราจะคำนวณกำไรหลังจากพิจารณาราคาบนหน้าจอเป็นราคาซื้อของคุณ ทุกๆเดือนเราจะจัดทำรายงานผลกำไรโดยสมมุติว่าคุณลงทุนตามการคาดการณ์ AI ของเราทุกวัน